Sejam bem-vindos à Hora do Medo.
โอเคครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับ My Survival เล่นเกมนี้วันแรก นี่เลยสร้างเอา normal ไปเลย มาดูดิผมจะเอาชีวิตรอดได้กี่วัน วันนี้ก็ต้องตัดไม้ ตัดไม้ทำลายป่า หาแม่น้ำ เราก็กดย้ำๆต่อยเร็วถ้ากดค้างมันต่อยช้า เฮ้ยกล่อง เจอคนป่า มีกล่องเจอคนป่าสวย เก็บของไม่หมด เจอยาก นี่ไงแม่น้ำ กลับมาที่เดิม จบแล้ว กลับมาที่เดิมเลยเนี่ย สร้างตัวนี้ เขาที่ขุดเขาที่ตัด เฮ้ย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 ทำอะไรเฮ้ย ขออภัยครับผมเป็นโควิด น่าได้ยินเสียงไอเหรอ ต่อไปก็อัปเกรด แล้วก็ไปขุดเหล็ก แล้วก็อัปเกรดอีกที ขุดถ่านด้วย พี่หมาป่า เราเจอพี่หมาแล้ว เราเจอสด็อก โอ้มันเฝ้าเหล็ก โอ้มันเฝ้าแร่เงินไว้ ว้าย หนีเลยหนี จะมืดแล้วจะมืดแล้ว ไม่น่ามืดแล้วอ่ะ โอ้ผมกลัวกลัวกลัว นี่การบ้าน โอ้มันมามันมามันมา วิธีป้องกันบ้านที่ดีที่สุด ที่เหลือก็รอโต ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ได้ที่ขุดเงินแล้ว <coughs> เดี๋ยวต้องทำประแจ <coughs> ทำเต็นท์ทำของ ไม่นะ ต้องทำถังน้ำด้วย แล้วก็ที่กรองน้ำ จะทำได้หรือเปล่า วันแรกยังไม่มีอะไร วันต่อไปไฟไหม้บ้านแน่ๆ เฮ้ยทอง จะได้ที่ขุดทองแล้ว แต่ก่อนอื่นเราต้องขุดเพชรก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นนะมันจะพัง ทองพังง่ายมาก <coughs> ต้องหา silver กับเหล็กเยอะๆ เราต้องทำปืนคกด้วย โอ้โห คนป่าข้างบ้านเลย กวาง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  ขาดหนังอีกอันนึง เราไม่เจอหมาป่าเลย
เราหิวน้ำมาก หิว หมาป่า อยู่นี่ไงหมาป่ามาดิอ่ะ กลับบ้านก่อนกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกลับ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  อยู่นี่เราจะทำเต็นท์ ทำห้องน้ำทำนี้ ทำนี้ เอาที่ขุด เอานี่มา ตอนนี้กันผึ้งอย่างเดียวไม่มันเข้าบ้าน มันเน็ตอ๋อได้ของจริง ทำอะไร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 โลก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  อ้าวไม่นะเหลือ2 วัน
อุ้ยได้หีบทองอ่ะอุ้ยที่ดีด้วย โอ้ก็ จบแล้ว ทุกท่านก็จะแตก หัวแรกไม่มีอะไร <coughs> โอ้ ขุดแร่ก่อนนะครับ พอขุดแร่เสร็จแล้วก็ จะไปกัน แล้วก็อัปเกรด จบแล้วโอ้เหล็กไม่มีจบแล้ว เหล็กหนึ่งก้อน เหล็ก8แล้วได้เหล็กครบพอดี ใช้วิชาคาราเต้ให้ยาโต๊ะโต๊ะโต๊ะ นี่ที่ขุดเพชรไปเลยโชคดีก็งี้นะครับ มากระดวง สองทีก็แตกแล้ว จนต้นเกมมันก็อยู่แถวบ้านก่อนครับ อย่าไปไกลนัก จะหลง เนี่ยได้เสียงหมูอยู่แถวเนี้ยไปไหนก็ไม่รู้ <coughs> บ้านเราอยู่ตรงนี้ ต้องมันเราต้องย้ายอยู่แล้ว จะให้เป็นระเบียบ <coughs> เอาให้เป็นระเบียบเบียบเบียบ ยิ่งเราออกแรงเยอะยิ่งก็ยิ่งหิวน้ำ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ถ้าเอาดาบตีจะพังนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ขวาน ขวานเงิน <coughs> นี่ ข้างเครื่องปืนใหญ่ครับ ป้อมโจมตีครับ ตอนนี้เราต้องสร้างแน่ๆ อ้าวทองเจอทองนะครับ ขุดแหละ ขุดไปให้เยอะขุดไปให้หมดขุดไปให้หมด อย่าให้เหลืออย่าให้เหลืออย่าเหลือต้นอย่าให้เหลือต้น <coughs> เอาปืนคกตั้งไว้ตรงนี้ อุ้ยส่วนอีกต้นตั้งไว้ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ผมจะดูเองต้องไปหาเหล็กมาครับที่นี่ก่อน ครับของต้องหาเหล็กครับที่ซ่อมไม่ได้ เราลืมตั้งบ้านเลย เราต้องตั้งเต็นท์ก่อนนี่นะเราจะลืมไม่ได้นะจะถึงกันเลยเนี่ย อ้าวผมซับ2ก้อน อ้าวผมซับ2ก้อน <coughs> เลือดยิงน้อยอยู่ปะโถ โอ้ยตัวอะไรวะ อ๋อวิ่งเร็ว ตายเถอะ กลับบ้านด่วนเลย อยากได้ทองเหมือนกันแหละ ไม่น้ำมันเร็ว โอ้ย เราไม่จำเป็นต้องยิงนะฮะ <coughs> ต้องอย่างเดียวก็พอ โอ้ย โอ้กับตายโอ้ เฮ้ย โหต้องสร้างเสา นี่เลย อัปเกรด ไม่ได้ต้องย้ายอ่ะ ฝนตกต้องกอบโกย กอบโกยแค่นี้ก่อน ไปออกตามหาความฝันต่อ เฮ้ยหมูสีทอง โอ้วิ่งไม่ทันไม่มีรองเท้า ไม่มีรองเท้าวิ่งตามไม่ทัน โหทั้งแบบไม่มีเพชรเลยสักก้อนเดียว โอ้โหจะตายจะตาย โอ้โน โหดวงก็สวยเลย ดวงสวยเกิน เดินออกไปยามทะเล ต้องเดินไปหาของเราต้องไปสร้างของต่อ ไม่มีอะไรเลย ต้องขุดไอ้นี่ไปด้วยทราย <coughs> เอาไปทำขวด โอ้เดี๋ยวขอโทษก่อนขอโทษก่อน กติกาครับรองเท้าด้วยหนังตัดพอปะเนี่ย มีสองอันเหรอมันมีสองอันเลยสองอันนี้เองเหรอ อัพอาวุธโอ้อัพเกาะ อัพค้อน ผมต้องใช้เหล็ก5 อันแล้วเรามีเหล็กอยู่ไม่มีเลย เฮ้ย เฮ้ยมันเอาเราเฮ้ย ต้องหาใบหญ้าสร้างต้นไม้แล้วสร้างห้องน้ำ วันใหม่ นี่ก็วันที่ 4ถึงเวลาแล้วสินะ ถึงเวลาแล้วงั้นเหรอ ถึงเวลาแห่งการจากลายังไงล่ะ part ที่ 1ก็ต้องขอจากลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า EP 2มาแน่นอนเฮ้ย เอาห้องน้ำก่อน ไป บ๊ายบาย